สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 ไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไปแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง Exit Roll On มั่นใจไม่เคยหยุด สมัครหรือซื้อซิม Happy Social ใหม่จาก Happy กิฟฟารีน Face Contour Applicator
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่เกมเหลือเกิน
เหมือนเคยครับ
ครับผม
กับเกมโชว์ที่จะทำให้คุณทึ่งจนต้องร้อง
เฮ้ย
เตรียมพบกับการพิสูจน์ความเชื่อสยองปนหาหมาหอนเพราะเห็นผีจริงหรือ ทึ่งกับมายาเหนือคาดที่ผู้ชมจะทำได้ทั้งประเทศ พร้อมร่วมลุ้นแจ็คพอตจตุระเหยกับอุปกรณ์ง่ายๆที่หาได้ภายในบ้านพบทั้งหมดได้ในเกมเหลือเกินวันนี้ครับ
โอ้ต้องบอกเลยว่าเกมโชว์ของเราเนี่ยนะครับก็เปิดโอกาสให้คุณได้ร่วมสนุกนะไปกับเราได้นะกับเรื่องราวมายานะฮะความเชื่อเหนือคาดประหลาดใจแถมเนี่ยนะฮะยังได้ความรู้อีกด้วยนะครับเรามาพบกับผู้เข้าแข่งขันของเราเลยดีกว่านะครับวันนี้มาด้วยกัน3ท่านด้วยกันซึ่งแต่ละคนเนี่ยรับรองว่ามีแต่เรื่องราวเหลือเกินมาฝากกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นป๋าเต็ดนะฮะคุณธงธงและคุณกระแตครับ รู้สึกว่า มาตรฐาน3ท่านนี่คุณดูแลสุภาพสตรีแบบว่าเป็นอย่างดีเลยเนี่ย
อ้าวผมอยู่ริมผมก็ต้องดูคนริมสิครับ
อันนี้ โอ้ย
วันนี้ก็มาครบเลยนะครับผมป๋าเต็ดนะครับผมคุณกระแตแล้วก็อาจารย์ยิ่งศักดิ์
ครับผม ครับผม มีธงธง วันนี้มาอยู่ด้วยกัน3ท่านด้วยกันนะครับแต่ละท่านเนี่ยก็โอ้โหแบบเชื่อว่าน่าจะมีเรื่องราวที่เหลือเกินมาฝากกันด้วยเปิดรายการมาทั้งทีต้องแบบเอามานำเหนือกันนิดนึงครับ
ล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะตบกับผีมา
ครับ ฮะ
เรื่องเป็นไงครับเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ
คือวันนั้นกลับบ้านไปก็ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเนาะแล้วเราก็ถึงไปถึงก็กินกล้วยก่อนเห็นแม่วางกล้วยไว้ให้เราก็กินกล้วยแล้วก็นอน
ครับ ครับผม ครับ
พอนอนอยู่ก็มันเงาดำๆอ่ะเข้ามาแล้วเหมือนว่ามายืนทับขาเราเหมือนเป็นผู้หญิงนะหัวหยิกๆเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยผีอำหรือเปล่า
ครับ ฮะ
เขาบอกว่าผีอำเนี่ยมันเหมือนว่าเรานอนทับเส้นเราก็มาดูที่เส้นเราข้างบนอ้าวมันยังพลิกได้อยู่เฮ้ยมันไม่ใช่
เออ
เราไม่ได้นอนทับเส้น ถ้าเราไม่ได้นอนทับเส้นแล้วอีตัวที่ทั้งทับขาเราเนี่ยใคร
เออ
อ้าวเราก็ถามอ้าวแกเป็นใครเนี่ย
ครับ
ออกไปเลยนะ
ครับ
มันก็บอกมันไม่ออกว่าอย่างนี้นะมันก็แบบว่าเหมือนยื้อยุดฉุดกระชากกับเรา
เออ ครับ ครับผม
ในขณะที่กำลังยื้อมันตบเราอ่ะ
ฮะ
ก็มันตบยับพวกหูวิ่ง เคยโดนตบหูวิ่งมา ตื่นขึ้นมาหูมันยังวิ่งอยู่แล้วมันโมโหเวลาคนกำลังนอน
เออ ครับ ครับ
หันไปดูแม่แม่ก็หลับหันไปดูพี่ชายก็หลับอยู่อ้าวแล้วใครมาตบเรา
เออ ครับ
ก็เลยบอกแน่จริงมาอีกรอบมึงได้ไหม
โอ้โหนี่ท้าเลย ท้าเลย
นัดเลยนอนนอนต่อ
เออ
มันมา
มาอีกรอบ
มันไม่กลัวกระเทย
เอาไว้
มันมา
เออเออเออ
มันมาถึงอะอารมณ์แบบว่ามาถึงมันก็ขึ้นคล่อมเราเลยนะ
ครับ
มันก็จะตบเราพอมันจะตบเราก็ยื้อยุดฉุดกระชากตบรัวเลยจ้า
เออเออ
โอ้โห
จัดหนัก
จัดหนักเลยตบไปด่าไปแช่งไปเลยบอกว่าขอให้ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดมันไม่อยู่มันไป
เออ เอาหนีเลย
ตบผีชนะจ้า
ตอนนี้ให้ผู้เข้าแข่งขันของเราได้ประจำที่กันก่อนเลยดีกว่านะครับขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับและแน่นอนนะครับกติกาการแข่งขันของเราก็เหมือนเดิมนะฮะกับการสะสมคะแนนนะฮะจากคำถามครับมายาความเชื่อเหนือคาดนะครับผู้ที่คะแนนสูงสุดนะฮะก็จะได้เข้าไปลุ้นนะฮะกับแจ็คพอตจตุระเฮ้ย4ครั้งแสนนั่นเองนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะฮะกับเรื่องราวของความเชื่อครับ นี่เลยนะฮะที่เขาบอกว่า สุนัขเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามันเห็นผีปุ๊บเนี่ยนะฮะมันจะหอนครับโอ้นะฮะต้องถามความเห็นแต่ละท่านก่อนดีกว่าเกี่ยวเรื่องความเชื่อนี้
ครับผมป๋าเต็ดเชื่อไหมครับเรื่องนี้
ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่ามันอาจจะเห็นแต่คนไม่เห็น
อ๋อคล้ายๆว่าประสาทสัมผัสมันดีกว่ามนุษย์ทุกๆด้านเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะสัมผัสได้ดีกว่าโอ้นะครับแล้วพี่ธงธงล่ะครับ
มันดีกว่าคนมันดีกว่าคน
มันน่าจะใช่เหมือนกันนะเพราะว่าเวลาสังเกตว่าเวลาที่หมามันหอนเรามีความรู้สึกมันคงจะเห็นอะไรบางอย่าง
แล้วคุณกระแตล่ะครับ
กระต่ายคิดว่ามันน่าจะมีหลายประเด็นนะคะที่ว่าหมาหอนอาจจะหอนเพราะเห็นผีก็ได้หรืออาจจะเรียกคู่ก็ได้
ครับ
แต่ผมไม่รู้นะคุณจรว่าหมามันหอนเพราะเหตุผลอะไรปกติเนี่ยพระเนี่ยจะใช้เณรไปตีระฆัง
ครับ ครับ
แล้วหมาส่วนมากเนี่ยจะอยู่ข้างล่างหอระฆังพระใส่เกงในไหม
ครับ
พระไม่ใส่เกงในใช่ไหม
ครับ
ตีแล้วเณรก็ต้องใช้ขาแบบนี้ไง
ครับ
มงงงง
ครับ
หมามันเห็นหลายตัวไง
ครับ
เงยหน้าขึ้นไป
ครับ
แล้วก็ร้องพร้อมกันโอ้
โอ้ขอบคุณมาก เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าครับ ทีมงานของเราเนี่ยนะครับสำหรับเกมเหลือเกินเนี่ยก็เกิดอาการสงสัยกันมากๆแล้วก็อยากจะพิสูจน์อยากจะทดลองเหลือเกินนะครับว่าเพราะอะไรครับหมามันถึงหอนเอ๊ะเป็นเพราะมันเห็นผีหรือเปล่าเราเนี่ยนะฮะก็ได้ไปพิสูจน์กันมานะครับเพราะฉะนั้นไปอยู่ใกล้ชิดกับแลบเหลือเกินกันเลยดีกว่าครับ
ความเชื่อเรื่องหมาหอนเพราะเห็นผีเป็นความเชื่อสุดคลาสสิกอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งทีมงานแลบเหลือเกินพยายามพิสูจน์ด้วยการค้นหาแก๊งสุนัขที่ชอบหอน ผ่านการคัดหาสุนัขกว่า100ตัวทีเดียว และเมื่อได้อาสาสมัครน้องหมาที่ไม่รู้ว่าเต็มใจหรือเปล่า เราก็เริ่มนำน้องหมานักหอนไปทำการพิสูจน์กันเลย เริ่มจากพาน้องหมาไปยังสถานที่ที่คิดว่าน่าจะมีน้องผีอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น นั่นก็คือป่าช้านั่นเองครับ หลังจากพาน้องหมาไปนั่งเป็นนักสังเกตผีอยู่กว่าชั่วโมง ก็ไม่มีวี่แววว่าน้องหมาจะหอนแต่อย่างใด มีเพียงอาการเสียวสันหลังแล้วก็เย็นวูบๆของทีมงานเป็นบางครั้งบางคราวเท่านั้นเองครับ สรุปว่าวิธีนี้ไม่ได้ผลครับ เราจึงต้องเปลี่ยนวิธีการโดยหาสถานที่ที่น่าจะมีผีออกมาให้เห็นกันจ่าๆนั่นก็คือบ้านผีสิงครับ ซึ่งแม้จะมีผีออกมาให้เห็นกันจังๆ น้องหมาก็ยังไม่หอนครับ มีเพียงอาการตกใจเล็กน้อย และก็มีเพียงเสียงหอนของทีมงานที่กรี๊ดลั่นตลอดการทดลองเท่านั้นเอง สรุปว่าเอาหมาเข้าบ้านผีสิง หมาไม่หอนครับ อาจจะเป็นเพราะว่าน้องหมารู้สึกแปลกที่ทีมงานจึงปล่อยให้น้องหมาอยู่ในที่ของมันเองอย่างสบายใจ แล้วเราจะทำผีหลอกเหล่าน้องหมากันซะเลย เรียกว่าถ้าเป็นคนมาเจอแบบนี้ รับรองวิ่งกันป่าราบครับคุณผู้ชม มาดูกันดีกว่าว่าน้องหมาของเราจะหอนกันหรือเปล่า และผลก็เป็นอย่างที่เห็นครับ สรุปว่าหมาไม่หอนอย่างแน่นอนครับ ดังนั้นวิธีสุดท้ายและท้ายสุด คือการให้ทีมงานแลบเหลือเกินเสียสละ ตายจริงๆ1คน เพื่อเป็นผีจริงๆมาหลอกเหล่าน้องหมา แต่ภารกิจนี้ยังหาคนอาสาสมัครไม่ได้จริงๆครับ ทางแลบเหลือเกินจึงขอสรุปว่าสุนัขไม่ได้หอนเพราะเห็นผีนั่นเองครับ แต่เรามีสุนัขตัวหนึ่งที่ไม่ต้องเห็นผีก็หอนอยู่เป็นประจำครับ แล้วมันจะหอนเพราะอะไร ต้องไปติดตามกันในสตูดิโอเลยครับ